ไอ้ฟิว
ไม่ใช่
เฮ้ยเจ็ดเกิน การเล่น Valorant นะครับและเจอพวก smurf จะเป็นยังไง
มามาแล้วมาแล้วถ้าเกิดมาแล้ว
เอาดิเอาดิ เอาดิ
ชักปืนไม่ทัน
โอ้ลูกซองอัดหน้า
โอ้โห สัตว์พ่อตาปืนโต
มึงเฟซอยู่แล้วไม่เหรอวะ
ไม่ตกใจหมดไอ้ไกล
เข้าเข้าเข้า หลัง
โอ้โหอยู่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 บี
เจ็บเจ็บเจ็บกูเนี่ยเจ็บลบเจ็ดแปดอยู่ข้างบน วินโดว์
ไอ้พวกมันเราต้องเล่น
ต่อไปที่ว่ากิลาซ่านะ ขวดเขียวๆอ่ะเออ
มี
ไปนี่ใช่เวลาที่ลื่นๆเลยถลายไปปะ
นั่นมันสไลด์นี่ไอ้ซ่า
สไปต้องใส่ถุง
ไม่ใส่ใส่แก้ว
กี่ปีแล้ววะนี่กี่ปีแล้ววะมุกเนี้ย ตั้งแต่ฮอร์โมนยุคแรกเลยเนี่ย
เฮ้ยสมัยป หกอ่ะกูจำได้
กินสไปต้องใส่ถุงในห้อง เราเราเล่นจริงจังไม่ชนะแต่ถ้าเล่นแบบขี้ๆชนะ
เออ
แบบวิ่งบุกบุกอย่างเดียว
เราก็บุกอย่างเดียวดิมา
อ้าวก็บุกดีอย่าไปสนใจ
ยังย่องไม่ต้องย่องทางนั้นน่ะ
อุ้ยนี่ไงพ่อตาปืนโต
Your duty is not over.
Thank you.
โอ้โหแอบตรงนี้
ล็อกขวาไว้แว่นล็อกขวาไว้
หลังมา
เอ้ยเสกแม่งแบบ
หลังมา
สวยกายไอ้เหี้ยมันเฮ้ยมันไม่ตายวะ
ยี่หัวนั้นหนึ่งไม่ตาย
รถติดตายอ่ะไม่โดน
คือเสกมันเป็นจัดเลย
มีสี่ด่านมีด่านนี้ด่านวาร์ปแล้วก็ด่านสลิง
สามด่านนับมาแค่สามเอง
มีอีกด่าน
มีสี่ด่านอีกด่านหนึงก็ด่านประตูไงด่านเมื่อกี้ที่เราเล่นกัน ไอ้บุกดิคนจริงอ่ะ
เออคนจริงเงียบยัง
นี่กูรอดพวกมึงยิงไงเนี่ย
ศาสตร์เลือดกู ไปเฮ้ยโอเมนวัดฐานเกิดปะ
ไม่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 ได้ยินไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง วาร์ปในวินโดว์
เฮ้ยมึงนะเลยเหรอ
เออมันออกมายิงนัดเดียวเลยเหี้ยเกินเกินเจ๊มันเกินว่ะ
สิงคโปร์เฮีย ทนหน่อย
กูมันยิงหัวนัดเดียวหลายรอบเลยเหี้ยแม่งเก่งเกินไปว่ะ
คือมันเห็นเราก่อนเว้ย
แปลกๆนะ
มึงฮิวตัวเองดิไอ้ฟิว skill C มึงฮิวตัวเองได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยละ
อ้าวไอ้เหี้ยกูดูคลิปมาฮิวดิ
จริงอ่ะฮิวฮิวได้จริงอ่ะ
เออ
ไอ้การมันหลอกมึง
อ๋อจริง
กูหลอกหลอกกูทำไมมันฮิวได้
My ally.
มันเหมือนเนี่ย skill skill Phoenix เลย
มันมาแล้ว ไม่เชื่อ
ไม่จบเลยไอ้เหี้ย
ไหนลองนี่ไหนลองนี่เหลือตัวเดียวเคลียร์กันไม่ได้ด้วย เอาลองนี่
อันธรรมดาของจริงอ่ะน้องๆหนูๆพี่อะของจริงเข้าใจว่าน้องฟิวพี่อะน้องๆหนูๆพี่ไม่อยากจะพูดหรอกว่าพี่ของจริง <laughs> อยู่อยู่ตัวเอง
โอ้ ย เป็นไงล่ะฮิวเลยเกิดเฮ้ยนี่ไงกูฮิวไงก็เต็มร้อยเลย
นะ
สามสิบเลย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ฮิวมันโกงจังวะ
โง่
เนี่ย
คนโง่
เชื่อเอ้ย
คนโง่
ฮิวตัวเองแล้วไม่ตังค์ตังค์ลดวะเมื่อกี้ก็ไม่ตายนะไม่ต้องซื้อปืนใหม่
คน คน
ดี ดีดีนะพวกมันเก็บกันได้อะ
คนนี้อะไรคนโง่ บอก
ใช้คำว่าพวกไอเอคนเดียว
ไม่ไอ้ ไม่ไอ้ฟิว
ไม่ใช่
เวียดนามปิงขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรวะ คูคูเวตคูเวตอะไรวะ
กูเห็นว่าชื่อเมือง
ชื่อเมืองมันนะ จะปิงขนาดนี้เลยเหรอนึกว่ามาจากสิงคโปร์ อ้าว
เฮ้ยมา
ไอ
บุกเข้าไปดิโซว่าบุกบุกบุกเข้าไปก่อนดิ
แป๊บนึงกูมีโดนไอ้เหี้ย
ปิงมันเท่าเราแล้ว
บุกเข้าไปก่อนบุกเข้าไปก่อน
เท่าตรงไหนวะสี่สิบกับยี่สิบ
เออ ต่างกันครึ่ง
เดี๋ยวกูตามกูตามกูตามให้เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอ้ยมันยิงมึงดูมันยิงทะลุแบบโหโหดจัดอะปิงมันปิงมาสิบสองอะ
จะตาย
เอ้าไอ้กายกูเคลียร์ได้แล้วมาดิ
หลังเข้าเหรอ
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
ดูดิคนเดียวอะ
ขอบคุณปิดกำแพงให้กูอยู่
เจ็บหนักจัดเลยแหละเจ็บหนักจัดเลยอะ
เอ้า
เฮ้ยมึงมองไม่เห็นเหรอ
ผมดูแชทอยู่
<laughs>
เฟี้ยวถือว่าเฟี้ยว
ไม่ไอ้ฟิลแรงแรงเอ้ยไอ้ไอ้ปิงมันต่ำกว่าเรานี่คือมันเห็นเราก่อนเหรอ
เออเห็นก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างงี้ก็ได้เปรียบดิ
เออ ก็คือถ้า
โอ้โห
มึงตั้งเป้ารอไม่ได้อะเพราะเพราะมันเหมือนแบบมึงมึงตั้งรอแบบเห็นมันแล้วมึงไม่ยิงแป๊บหนึ่งอะแค่แป๊บหนึ่งอะ
ไอ้เหี้ย
บุกนะมันบุกนะมันบุกนะ
เออ
เจ็ดแค่มึง live stream ด้วย
มันบุกแหละแต่มึงถอยไม่ได้ไง ต่างกันตรงนี้
สวย
ขอตัวหนึงก่อนหมดขอตัวหนึ่งก่อนหมดดันซีเลย
ซีซีซีเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอ๊ก็โดดขึ้นมาดิ
จะตาย แต่การมึงคิดจะฮิวกูจริงเหรอ
ไอ้ฮิวเดี๋ยว
พี่มีนะมีนะมีนะ
ว่าจะฮิวแล้วแต่มึงทวงมึงทักทวงกูเลยไม่อยากฮิว
เวลาเฮ้ย
ไม่อยากจะขาดใจลูกปืน ที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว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 
เฮ้ย กลางมากลางมา กลางมา
กูว่าเกิดอะไรมาแน่เลย
One enemy
เฮ้ยไอ้เหี้ยมเกิด
ชอบจังวะ
เกิดอะไรมาเจ๊งด้วยลูกซองนะลูกซองนะ เก็บสเปกเตอร์กูไปแล้ว
ตายไปเหรอ ตายไป
ไอ้วิว
ใคร
stream จริงใช่ไหม
ใครจะ ใครใคร
มันจะ stream จริงใช่ไหม
มันให้แอดมาแล้วมึงดู
ใคร
เออทวิตทวิตอะ
ดิ
stream ในทวิตอะมันเสมอปะวะ
Don't overthink it.
ละเมอคือ อะไรวะ
That's my job.
มัน stream จริงๆใช่ไหมเนี่ย
เออ
ในในทวิตเลย หยิบเคเราเจอกันนัก stream อะ
ตบดิอย่างเงี้ยก็ตบนักสตรีมอ่ะ
ตบพี่อะสองแปดไปแล้ว
เจ็บเจ็บหนักเจ็บเจ็บหนักแล้วเจ็บ
หลังเข้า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 
มา stream จริงไม่จริงมันก็ให้แอดมาแล้วอะไอ้จริงปะล่ะ
ใครวะ